เหลือสมาชิกสหกรณ์ผู้ปลูกลำไยเครือข่ายทางภาคเหนือค่ะ
แจ่วค่ะ
เป็นลำไยพันธุ์อีดอเกรด เอเอบวกเอ
ลำไยว่าซั่นโอ้ เขา
บ่เกินเก้าสิบหน่วยต่อกิโลกรัมค่ะ
เราคือคน คือคนต่างประเทศเนาะ
หวานกรอบทอดและซันฟู
เออบ่แม่น คนศรีเกษดอกลำไยว่าซั่นโอ๊ย
สหกรณ์เกษตรสุขญี่ปุ่นจำกัดจากจังหวัดพะเยาค่ะ
ใหญ่ เป็นที่เจ้าของก็ได้สมองตีบเว้ายาก
สามารถที่จะโทรสั่งจองได้
เอา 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 เอา
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะ
ไป สะสมไว้หนูมักกินอยู่อันแห้งๆนี่
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด สามกิโลกรัมต่อหนึ่งตะกร้าค่ะ
ลำไย
ลำไยพันธุ์อีดอเกรดเอ
<laughs> ลำไยว่าซั่นโอ๊ย
เอบวกเอ ค่ะจากจังหวัดพะเยา
มีแต่ลำไยดอก
สามกิโลกรัม
ไยก็ไยคักโพด
ต่อหนึ่งตะกร้า
ปล่อยเลา
ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นค่ะหนึ่งตะกร้าสามกิโลกรัมราคาหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้น
เลาเว้าลาวได้ก็ดีแล้ว หนูว่าเลาบ่แม่นคนศรีเกษแล้วเสียงนี่
รับสินค้าค่ะในนี้ค่ะวันที่เจ็ด
ลำใหญ่
อืม
สิงหาคม
หุงข้าวนึ่งข้าว
ท่านใดที่ชอบค่ะสามารถจะอุดหนุนช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ผู้ปลูกลำไยในพื้นที่จังหวัดพะเยาได้ค่ะ
เบิ่งดากไก่ หัวใจ พู้นเครื่องในเหลือบักหลาย
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะ
เครื่องในสุกช้าจ้ะปิ้งบ่ทันเบิ่งน้ำหมักเพิ่น น้ำหมักเหลือนี่เอาไปไสนี่
และวันที่เก้าสิงหาคม
ก็เอาไว้สมัคร
มีวันที่เจ็ดสิงหาคม
อืม หมักไว้ท่าเลยเนาะ
วันที่เก้าก็ตรงวันเสาร์ค่ะ
คือเอาเดี๋ยวมาพวกนี้อันนี้ของมันก็
โรงเรียน
คนละอย่าง
มาเติม
ศรีสะเกษวิทยาลัย
เอาคนละ
จะได้มีการ
น้ำหมักคนละอย่าง
บ่
จัด
ครับ
นึกว่าสูตรเดียวกันหมด
คอนเสิร์ต
บ่
คอนเสิร์ต
อืม
เสกโลโซ
พู้นแม่ค้ามาแล้ว
ในเสาร์ที่เก้าสิงหาคมโดยจะเริ่มทำการแสดงคอนเสิร์ตค่ะในเวลา
มาจากไหนแม่ค้า
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
<laughs>
ไม่จะบ่ได้ยินหรือว่าหันลำใหญ่
ณโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย
ผู้ใดมาขอ
มินิคอนเสิร์ตวงดนตรี
ซ้ำนั่นก็กิน
บ่เขาเขา
จากเรือนจำพิเศษมีนบุรี
มันสุกไหน
ซึ่งก็มีศิลปินของเสกโลโซค่ะใน
อ้วน มันสุกแล้ว
ของเจ้าของก็มีลำไยคือกันล่ะว่าติ
ฐานะผู้ และวงดนตรี
ซ้ำนั่นก็กินไป
นี่บ่
จากวงจำกลางของไทย
จังบ่ไปซื้อ
นี่
วงจำกลางขอนแก่น
มันหวานดีมันหนังในหลาย
มาทำการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ
ลำไยบ้าน
มื้อดังกล่าวค่ะก็จะมีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
เออบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปลา
สองบ่
ปลัดกระทรวงยุติธรรม
เอาเอาทีนี้ออก
นางพงษ์สวาท วีระโยธินและอธิบดีกรมราชทัณฑ์
เห็นบ่ดากขายดีเดะ ดากแซ่บ
นายจักรสรเพชรนรินทร์ก็สามารถ
ซื้อไปก็ไปว่างไว้
ร่วมให้กำลังใจ
เออ
เจ้ากินข่อยก็บ่เก็บก็โตไก่อัน
ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะและก็จะได้มีการมอบ
ไก่มันก็ไปจิก
แล้วแต่ว่าสิกินแล้วกูก็บ่เมีย
เงินช่วยเหลือให้กับผู้ประสบ
อืม
นว่าแต่ว่ากูได้
ภัยในคราวเดียวกันค่ะ
ผู้หนึ่งมากินที่หลังก็บ่ได้กินติอืม
การมอบสิ่งของให้กับทหาร
ไก่มันขาบไป
<laughs>
และผู้อำนวยการศูนย์
กิน
เอาไว้สูงๆ
พักพิง โดยผู้บริหารกระทรวง
ไปถุงจังได้ข่อย
มันบ่
ยุติธรรม
กินกู
มียา
และผู้บริหารกรม
ก็ว่างไว้หาตา
อืม
ราชทัณฑ์ค่ะ ขอเชิญชวนค่ะชมการแสดงคอนเสิร์ตค่ะราชทัณฑ์ห่วงใย
เฮ็ด เฮ็ดแบบ ไอ้สีไอ้ฟ้าครอบ
คนไทยบ่ทิ้งกัน มินิคอนเสิร์ตจากวง
ห่วงใย
ใหญ่
มีนบุรีเรือนจำพิเศษมีนบุรีค่ะพบกับ
โอ้ยฮ้อน
คนทางใดบุห่วงใย
โลโซได้ค่ะวันที่เก้าสิงหาคม
คนทางเหนือบ่
เออ
อยู่ที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยเริ่มในเวลา
ลาวเฮานี่แหละ เที่ยนี่มันก็คนศรีสะเกษแบบนี้
สิบหกนาฬิกา
บ่
มันเป็นคือต้องว่าว่าย้ำลำใหญ่
สามสิบนาทีค่ะ
เออ มันเว้าแบบอัน อันนี้ตัว
สำนักงานเกษตรอำเภอกันทรลักษ์
มันก็คือบอกกัน อีจ๋า
โดยการนำของท่านเกษตร
มันเว้าเน้น
<laughs>
อำเภอกันทรลักษ์
เน้นคำโพดว่ะ
วีระชัยน่ะมันค่อยเว้า
ท่านเกษตรขยัน
แต่ว่าวีระชัยเว้าไทยชัด
สามโค้งแจ้งข่าวมาถึงพี่น้องเกษตรกรค่ะเฝ้าระวัง
อืม นี่ต้อง
เว้าเว้าเดี๋ยว
โรค
ถามผู้รู้
ลำใหญ่บ่
ตระกูลส้มค่ะ
อ๋อเขาบ่อยากก็กินแล้วเบาหวานเขาสิขึ้น
สำหรับโรคแคนเซอร์ใบขีดตระกูลส้มค่ะขอแจ้งไปถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกพืชตระกูลส้ม
<laughs> โอ้ ๆตำกัน
ส้มโอค่ะ
โอ้ยจะแม่นฮ้อนไฟเอ้ย
ส้มเขียวหวานบักนาวบักกูด
ปีนี้กินลำกินลำไยรู้สึกว่า
พบระยะการเจริญเติบโต ต้องเฝ้าระวังการระบาดของโรคแคนเซอร์หรือว่าโรคขีดกลากส้ม
ตอนนั้นแห้งสะใจ ปีนี้กินหลาย ก็มาโจงกับพี่น้องเพิ่นเอามา
เนื่องจากช่วงนี้ค่ะหลายพื้นที่
บางคุณหารหัดบางคนมาหลบภัยหัด
มีสภาพอากาศร้อนมีฝนตกแล้วก็บางหม่องบางหม่อง
หลบมาเพิ่นก็เอามาส่งเนาะ
ฝนก็สะสมแห้งค่ะ
ก็ให้ปุ่มบักง่ายหนึ่งก็กินกินแล้วก็
สภาพอากาศและก็ความชื้นนี่เหมาะต่อการเกิดโรค
โค้งบ่ปากโค้งก็
ดังนั้นขอให้พี่น้องเกษตรกร
เพิ่นมาฮอดพี้บ่เพิ่นมา
ควรสำรวจ
กับ
ฮึ
แปลงอย่างสม่ำเสมอ
พี่น้องเพิ่น
อือ
พี่น้องเพิ่นเพิ่นมาอยู่นำพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่อยากอยู่ในอพยพ
ให้พี่น้องเกษตรกรพบการระบาดของโรคค่ะ ให้ฝ่ายดำเนินการควบคุมและก็
โอ้ลำบากเนาะ คนหลาย
ป้องกันกำจัดก่อนเกิดการระบาดรุนแรงหรือสามารถขอคำแนะนำได้ที่
เพิ่นก็เพิ่นก็เอามาให้ปุ่มหนึ่ง กินจน
เจ้า
สิยิงกันบ่
ว่า
หน้าที่สำนักงานเกษตรหรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้าน
ยิงกันมื้อนี้ล่ะผ่านมื้อนี้ก็ฮู้ดอก
มันฮอดวันที่เจ็ดเดะเนาะประชุม
ค่ะ สอบถามเลยค่ะ
นี่
มื้อนี้วันที่
กัน
ที่เขาไป
ศูนย์สี่
เจ็ดอ่ะ
เออ
ห้า หกหนึ่งหนึ่ง
อืม
เป็นจังได
แปดเจ็ดแปด ศูนย์สี่ห้าหกหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสิงหานี่ล่ะ
แปดเจ็ดแปดค่ะ
มันเลยก็ตำหัวมันเถอะ
นายปฏิทางสำนักงานเกษตรอำเภอปรางกู
เขาจะว่าอยู่กรุงเทพอ่ะ
โดยการนำของท่านเกษตรอำเภอปรางกูเกษตรจันทราสารชาติ
สองร้อยสองร้อยรายการ ยึดโดนได้แต่ว่ามันคัก
แม่อันเนี้ย
แจ้งข่าวเกี่ยวกับโรคใบขีดสีน้ำตาลในข้าว
เอามือว่านนี่เขาจับปันบอกอยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ก็จับได้
เขาแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรค่ะเฝ้า
ที่ที่มันเป็นอันนั้นของ
เป็นทหาร
ระวังโรคใบขีดสีน้ำตาล
เออเป็นของบอกหุ้นเส้นหุ้นสาร
พบการแพร่ระบาดหลายในนาข้าวค่ะ
เนี่ยหนู
มันบอกง่ายๆคือบ้านเฮาก็หน่วยหน่วยซิว
บ่ว่าจะเป็น ในพื้นที่นาชลประทานภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกภาคอีสานและภาคใต้ค่ะ
มันมาอยู่ในประเทศไทยจะว่ามันได้ลูกได้ค่ะ
การระบาดค่ะการระบาดก็เป็นสปอร์ของเชื้อราสามารถที่จะ
เพราะมันเพิ่งมาออกมาที่แรกมันก็
ปลิวไปกับลมแล้วก็ติดไปกับเมล็ดนำค่ะ
เฮ็ดบ่มีเวียกมีงานบ่ มีเงินใช้เขาก็
ลักษณะอาการของโรคใบขีดสีน้ำตาล
เขาก็เห็นเอาเงินไม่มันจากเนาะ
เออเขาก็